สวัสดีครับทุกคน ผมปิโตขอต้อนรับสู่เกม JoJo Bizarre Adventure All Star Battle R นะครับในโหมด ARCade มา วันนี้ก็มาอยู่ฝั่งเพื่อนพระเอกเหมือนเดิมนะครับ และเป็นตัวสุดท้ายแล้ว นั่นก็คือ น้องชิงเอจี้คุงนะครับ ตัวละครที่หลายคนหลงรัก และ Stand สุดโกงอย่างฮาเวสเตอร์นะครับ มา support ของเจ้าเป็นโจฟูเกะนะครับ ชุดก็จะเป็นชุดนี้ครับ คือปกมังงะนะครับ มา เป็นตัวละครสาย zoner นะครับ เป็นหลักเลย ถามว่ามันลุกได้ไหมลุกได้แต่ข้อเสียมันเยอะมากครับ อย่างแรกคือตัวละครมันตีสั้นมาก และก็ ตัวเล็ก นี่อย่าไม่แต่จะคิดเชียวนะ มา เจอกับดีโอภาค 7 ใช่ไหมอันนี้ แต่เป็นตัวละคร DLC นะครับ มาเลย นี่ต่อ combo เฮ้ยจับปั๊บ1 2 3นี่นะ1 2 3อ่ะไม่มี Stand ลืมไป มันต้องเปิด Stand ด้วยครับ เพราะเวลาผมปล่อยไปทีมันจะทิ้งหมดเลยนะครับ Stand เราจะต้องเก็บมาใช้ใหม่1 2 3 1อันนี้อ๋ออันนี้ไม่มี Stand นี่หว่าเล่นไม่ได้เก็บปกติอยู่ นี่แน่นี่แน่ นี่เสกมายิงเสกมายิงได้ <laughs> ถามว่าโฟนเนอร์มันดีไหมมันช้าครับ มันจะสู้เขาไม่ได้ งานฉันทำได้ฉันชนะ น่ารัก ไปเลย นี่แน่นี่ ไป อาจารย์ป้า มานี่ อย่า ดูดิมันตีสั้นมากตัวละคร นี่แน่นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่ฟันไลท์ เอ้ย หนึ่งมา เฟก่อนเฟมาเยอะเฟมาเยอะ จ้าอาจารย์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 กันไว้กันไว้นี่โอ้โคตรดี เอาละปิดฉากละ อย่าฟี่1 2 3อ้าว ลงมา เอาละฮาเวสเตอร์ ไปเลย โจมตีทุกตัว รู้สึกไงบ้างเล่า แกแพ้แล้ว แย่ <laughs> เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่หลายคนตอนแรกเกลียดนะแล้วก็รัก หรือบางคนก็รักแล้วก็เกลียดแล้วก็รัก เสียดายมากเป็นตัวละครที่โผล่มาน้อยนะเสียดายมากเลย และเป็นตัวละครทำให้เนื้อเรื่องทุกอย่างมันเกิดขึ้นทั้งที่แบบเอ้ยทุกอย่างควรจะสงบสุขได้แล้วหรือจบได้เลย มานี่ นี่แน่ Harvester 1 2 3 Harvester 1อ๋ออย่า จับจับจับ เคลียร์ไป จับจับ พุ่งเหลาอ่ะ จับจับ1 2 3 1 2 3 Harvester มานี่ <laughs> ฮึบ1 2 3สวยงาม ได้เวลากินแล้ว มา ปั๊บปั๊บปั๊บ เอาเลย เอาไป เอาโดนอีก หนึ่ง นี่แน่ อย่าเข้ามานะ หยุดนะต้องเรียกไปหยุดนะดิ Harvester ไปต่อ อะไรมาเนี่ย อาปากิโอมาตัว DLC ยังไม่ได้ซื้อมาเล่น Harvester พลาดอีกอะ มาม่าผมต้องปกป้องป๊าให้ได้จากพวกมาเฟีย หนึ่ง Harvester นี่อ้าวไม่แตกเหรอ นั่นเอาไป นั่นเอาไป แน่นอนครับไม่ได้แน่นอนตัวละครนี้ผมไม่ถนัดจริงๆลูกเล่นมันเยอะแต่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ โอดีโอ เอาง่ายๆผมเป็นคนชอบสไตล์สายรัดมากกว่าแบบต่อยรัวๆตัวละครที่มันไม่ค่อยรัวมันจะไม่ค่อยถนัดสำหรับผม อ่ะ อย่า ฮึบจึ๊บ อ่ะตะตะ อย่าเข้ามานะ นี่แน่นี่นี่นี่ <laughs> มานี่ อ๋อจ้า อาจ้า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  หยุดนะ นี่แน่ อ่ะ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  อ่ะอ่ะอ่ะไม่โอ้โหจีนิดเดียวเลยโอ้ยน่ากดไปเลย มานี่ <laughs> <laughs> เนี่ยทำได้แล้วฉันชนะ มาตัวละครมันน่ารักแหละ <laughs> แต่ไม่ใช่แนวผมจริงๆ ฮึบนี่แน่จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เอาไปสิ นี่แน่เอาไปอีกฝั่งแทน เนี่ย อัพ จึ๊บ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  เอาละหลังจากนี้ของจริงละ1 2 3 Harvester นี่ไงอ้าว what เอ้าแต่ยังไงเฮ้ยหลบก่อน ดีโอมันฉับพลันต่อเรา เอ้ยเมื่อกี้ก็โดนไม้ตายอ๋อมันโดนวามูสวนแน่นอนเลย โอเคแสดงว่าถ้าไม่ตายตัวนี้มันไม่ได้เป็นอมตะสินะ ต้องถามว่าตัวไหนโกงสุดก็คงให้ <laughs> โอคุยเสือนะมาเจาะกรอบได้นะ โอเคเจอยูฮาโกะ ไม่มีบทพูด เพราะไม่เคยเจอกันนี่ตัวสองตัวละครนี้
私、光一君に会いに行かなきゃならない。
ฉันต้องรีบไปหาโคอิจิเนี่ยโอ้โหชุดโคตรสวย มานี่ เปิดเกตเลยครับ
なんてこと。
ฟ้าผ่าพับแป๊บซี่ก่อนปึ๊บจึ๊บ1 2นี่แน่ ขึ้นไป จ้า อะจ้าอะจ้าอะจ้า โอ้โหเลือดเป็นไงเลือด เลือดลดพวบอย่างแรงเห็นไหม Harvester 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 ไม่โดนหรอก ไงมินตันเถอะ มัน แต่ก็ไม่ใช่สายผมนะ โดรา ลืมต่อคาโบเมื่อกี้เลยช่างมัน เฮ้ยกดผิด ผมก็ผิดเหรอ มีไป ไม่มีเกรดนะครับไม่มีเกรดคือชีพนะอ๋อ เสกเรื่อยๆครับเดี๋ยวนี้ <laughs> ผมเสกเรื่อยๆ เอาไปเอาเวสเตอร์ ฮาเวสเตอร์ฮาเวสเตอร์ ฮาเวสเตอร์ เอาไป เอาไป เฮ้ยหลบได้เฉย <laughs> อะไรก็ได้ไป <laughs> Harvester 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 มาคืนชีพอ่ะ ปั๊บปั๊บ Harvester <laughs> ปิดฉาก เอ้ย ไม่ยอมแฮะ ไม่ยอม <laughs> ไม่ยอมแฮะ แล้วอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรพี่จีตัวละครเนี่ย ต่อกระบุมไม่สะใจอะไร ปลาต่อไปครับ แต่คนเล่นเป็นมันเอาไป support ในตัวละครเนี่ย ก็ไป support บ่อยมากเลยพวกสายโซนเนอร์ เพราะอย่างแรกถ้าโซนถ้า support ให้ไปท่ากันนะครับไปท่าป้องกัน 100% เลย โอเคเจดีโออันนี้มี stand และเป็น The World อันนี้เป็นดีโอจักรวาลภาค7ใช่ไหมจักรวาลหนึ่ง ปีกตัวหนึ่งตอนมาท้าย เฮ้ยตอนนี้อนิเมะสติบอลลังก็ประกาศทำแล้วผมก็อู้รอดูเลย คือผมไม่เคยดูกรอบมาก่อนนะสติบอลลันเนี่ย ตอนแรกจะซื้อมังงะมาอ่านแต่แบบเอ้ยเขาบอกจะประกาศอะ เลยแบบเอาเลยแล้วกันนะ รอดูเลยแล้วกัน อ้าไม่เดิน อาริกาโต Harvester Harvester มีดจะสู้ <laughs> เดี๋ยวป่ามีดไม่โดน <laughs> นี่แน่ นี่แน่ <laughs> ป่ามีดไม่โดนเห็นไหมข้อดีตัวเล็กคือเนี่ยมันโจมตีไม่ค่อยโดนอีกฝ่าย เพราะถ้าอะไรจะบ่นอ่ะ เอาไปเลย ปลาหมดอ่ะเนี่ยอันนี้ปลาทั้งหมดเลย ปลาไป <laughs> แล้วได้เกรดอย่างเยอะ ฮาเวสต้า อ้าวไม่โดน เอาไปเลยนี่ไง เนี่ยฝ่ายโฟนเนอร์เนี่ยเล่นไปเนี่ย <laughs> เล่นอย่างเงี้ย ดูนี่ไม่น่าใช้โจฟเกตต่อ combo ลืมไปผมเอาไว้ต่อ skill แรก ใช้ไม่ตายเลเวลแรก ไม่เป็นไรเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆ แน่ โอ้เจอกับโจนาธานเอาไป เฮ้ยหน่อนี่โจนาธานรับได้ นี่แน่1 2 3ไม่โดน1 2 เอาไปฟรีเอาไปฟรีเอาไปฟรี อ่ะฮะ อะไรเราอาริกาโตใส่หนึ่งที <laughs> สูพันยังทำอะไรไม่ได้ ข้อดีของคนตัวเตี้ยสินะ เอาเลย เราลุกแล้วอุ้ย tackle เหรอ tackle เหรอ Overdrive เหรอ หามัน นี่แน่ ไฟ ผมไม่รู้ว่าจะมีใครเบื่ออยู่ไหมว่าผมเล่นเกม jojo เนี่ย ผมจะรู้จะมีคนดูเบื่ออยู่ไหม ผมกลัวมากจะมีคนดูเบื่อนั่นแหละ แต่ผมก็ทำไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะครบทุกตัวแหละ อันไหนไม่ถึงไม่ถึง โอ้ยถึงอีก ไงอ่ะ งั้นแน่ 1 2 3เอาละ มาไม่โดน เด็ก ทำอะไรของนายเนี่ยจะโทษแทนไม่ได้ เอาไป ฮึบลบ1 2 3เอาไปเลยฮาเวสเตอร์ไอ้ไม่โดน ที่มันต่อได้แหละ <laughs> แต่ผมช้าไปเมื่อกี้ มันต้อง ที่3แล้วกดต่อ ผมเผลอกดเร็วไป ไม่เป็นไรครับ มันต่อได้นะไม่ตายแล้ว5ถามว่า damage เพิ่มมาเท่าไหร่เพิ่มมาแค่20ถ้าบวกทำให้ตายใหญ่ไปนะ20เปิดว่าแรงมากนะเพิ่มมา20มา โซนเนอร์เจอกันเหรอ โอ้เราโกงมาเยอะเลยว่ะ โอ้เราโกงมาแต่อ๋อมัน bubble มันการดับมันการโจมตีได้นี่หว่า ไอ้เหี้ย อะ อะจ้า Harvester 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 งั้นนั่นจิ้วจิ้วจิ้ว นี่แน่ชิงเอจื้อ อาริกาโต ปิ้ อย่า เข้าไปจับเลยนั่นแหละ แต่เสียดายว่าเกมเนี่ยมันสนุกนะแต่ว่าข้อเสียคือเซิร์ฟเวอร์มันแย่มาก ผมว่าทุกเกมของค่ายบันไดอะพวกเกมแบบเนี่ยต่อสู้ออนไลน์เซิร์ฟเวอร์มันแย่มากเลยนะ ลองไปสังเกตดู แต่แค่ยังมีปัญหาเรื่องการต่อเน็ตอยู่เลย ทั้งที่อยู่โซนเดียวกับเรานะ เดี๋ยวผมก็ลองไปเล่นอะไรนะออนไลน์มาแล้วเกมเนี้ยประมาณ3แมตช์โอ้โห แหลกมากจนผมเล่นไม่ลงอ่ะ ตอนแรกคิดว่าเป็นแค่เกม2เกมนะตอนแรกอะไรนะดาบพิฆาตอสูร นี่แน่ ฮาเวสเตอร์นี่ไง ลุยเลย ทุกตัวโจมตี ไปยังไงล่ะ <laughs> แกแพ้แล้ว เรียบร้อยดูอยู่ตอนนี้ดีเฉย <laughs> เนี่ยเสียดายมากเกมค่ายบันไดแต่ละเกมมันทำเซิร์ฟเวอร์แย่มากเลยออนไลน์แต่ คือเหมือนเขาว่าเลยนะเหมือนเขาจะเล่นแค่โซนญี่ปุ่นเขาเป็นหลักมากกว่าโซนบ้านเราเขาแบบว่าไม่ได้แคร์ขนาดนั้นนะ เพราะเกมต่อสู้ส่วนมากมันก็ต้องแข่งออฟไลน์ครับออนไลน์ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ มันมีแต่มันยากมาก เอาละเจอละ เจออีกี้นี่แน่1 2 3โอ๊ย เอาเลยเอาดิเอาดิ ใส่ อ๋อ เราก็จับได้นะแต่เราไม่ค่อยอยากจับเท่าไหร่ท่า หนึ่ง โอ๊ย ลืมกดต่อช่างมัน โอ๊ยรอจับมาเดียวเลยอะไม่เอาหน้าเพื่อน โอ้โห โอ้โหอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอาไปแล้วกัน นั้นเอาไปเลยฮาเวสเตอร์อ๋อไม่โดนไม่โดนไม่โดน หนึ่งสองเอ้ยทำไมกดไปตีไม่โดนอ่ะ แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว นี่โอ้ยฮิตตัวสั้นแล้วก็นี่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 เอาไปเลย เออ โอเคโอเคไม่ตายเวล2โดนยากมาก ต้องเรียนรู้ไปก่อน โอเคจับไม่ได้เหมือนเดิม นี่แน่ เฮ้ย โดนอีกแล้วเหรอโอ้ อ๋อ อืม หนึ่งอ่ะ ขี้ขี้ขี้เคียร์เดียว อ่ะอ่ะ อ่ะ ชี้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  เอ้ยโดนเรียบร้อยต้องสมาธินิดนึง เอาไปเลย ไปเจ้าไม้เจ้าบ้านี่ไง โอ้กระเด็นออกไป โอ้ โอ้พอเจอตัวเตี้ยตัวเตี้ยเจอกันเล่นยากมากเลยอ่ะอีกี้ผมว่าข้อดีมันเยอะกว่านะ มันมีตั้งท่าร่อนกลางอากาศได้อ่ะแต่ตัวนี้มันแดดเร็วแค่นั้น โอ้โห ได้เอแค่3ด่านแต่ก็ดีอยู่ <laughs> อ่ะโอเคก็สำหรับเกม JoJo Bizarre Adventure All Star Battle R ก็ถือจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสวัสดีครับผม